กลาดิอาเตอร์ถ้าแปลตรงๆก็คือนักดาบ ซึ่งจุดกำเนิดของกลาดิอาเตอร์นะครับ ผมต้องขอเล่าย้อนกลับไปเมื่อ สามร้อย ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งในตอนนั้นกลาดิอาเตอร์คือการแสดงในพิธีงานศพ
ในตอนแรกก็เป็นการสู้ด้วยมือเปล่า แต่พอระยะเวลาผ่านไปสักพัก ผู้คนก็มองว่าการสู้ด้วยมือเปล่าเนี่ยมันธรรมดาเกินไป ก็เลยมีการนำอาวุธเนี่ยเข้ามาใช้ จึงได้รับความนิยมอย่างมาก โดยส่วนใหญ่เนี่ยครับ กลาดิอาเตอร์จะได้มาจากทาสที่ชาวโรมันมองชีวิตพวกเขานี่ไร้ค่า และเขาจะเลือกจากทาสที่มีหน่วยกล้ามกำยำ มีฝีมือทางการต่อสู้ ส่วนที่เหลือก็นำไปรับใช้ในบ้านหรือทำงานเหมืองแร่ กลาดิอาเตอร์ไม่ได้มาจากทาสเพียงอย่างเดียวนะครับ บ้างก็เป็นนักโทษก่ออาชญากรรม อดีตทหาร หรือบางทีอาจจะเป็นบุคคลชั้นสูง ที่ต้องการพิสูจน์ฝีมือตัวเอง และต้องการชื่อเสียง
ในสมัยนั้นถ้าเปรียบกลาดิอาเตอร์ก็เหมือนเซเลบคนดัง เนื่องจากพวกเขาเนี่ยครับเป็นผู้มอบความบันเทิงให้แก่คนดู เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ถ้าเราเป็นกลาดิอาเตอร์เนี่ยครับ แล้วเราลงไปสู้ในสนามนะครับ ทั้งสนามจะเห็นเราหมดนะครับ และยิ่งเราชนะมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งดัง ก็จะมีการวาดรูปเราเนี่ยครับ แปะไว้ตามเมืองต่างๆครับ
และยิ่งดังมากๆเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นที่ต้องการของหญิงที่มีฐานะร่ำรวย ที่ต้องการจะมีอะไรด้วย สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการซื้อกิน เข้าไปซื้อกินถึงโรงฝึกกลาดิอาเตอร์ก็มีนะครับ ถ้าจะเปรียบโรงฝึกของกลาดิอาเตอร์ในสมัยนี้ก็คือค่ายมวย ที่มีเจ้าของค่ายก็คือลาลิสตา ลาลิสตาก็มีหน้าที่หาทาสพอที่จะมีแววเป็นกลาดิอาเตอร์ได้ และเขาจะให้ที่พักที่อาศัยรวมถึงอาหาร ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอาหารส่วนใหญ่ที่กลาดิอาเตอร์เนี่ยครับจะได้รับต้องเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงๆ เพื่อให้พวกเขานี่มีกล้ามใหญ่ๆ มีซิกแพคเหมือนในหนังเนี่ยครับ เพื่อนๆคิดผิดนะครับ เพราะส่วนใหญ่กลาดิอาเตอร์จะอ้วน อาหารที่พวกเขาจะได้รับก็คือ ข้าวบาเล่ถั่ว ข้าวโอ๊ต หรือไม่ก็ผลไม้แห้ง นานๆจะเป็นเนื้อสัตว์สักทีครับ ไม่ใช่ว่าจุดประสงค์ของการอ้วนจะไม่มีนะครับ เพราะเขาคิดว่าการมีไขมันมาก จะมีโอกาสอยู่รอดมากขึ้นในการต่อสู้ เนื่องจากไขมันจะได้ป้องกันเส้นประสาทกับกล้ามเนื้อ เวลาโดนฟันจะได้ไม่ถึงจุดสำคัญ ส่วนในเรื่องการฝึกก็จะมีครูฝึกก็คือกลาดิอาเตอร์ที่เกษียณอายุแล้ว ที่สู้จนได้รับอิสรภาพ และหันตัวมาเป็นครูฝึก ซึ่งเรียกว่าด็อกเตอร์เร่ วิธีในการฝึกก็มีตั้งแต่พื้นฐาน วิ่ง ยกน้ำหนัก รวมถึงการประลองโดยการใช้อาวุธไม้
เมื่อกลาดิอาเตอร์ฝึกจนพร้อมที่จะลงสนามเลยใช่ไหมครับ ก่อนจะลงสนามทุกครั้งก็ต้องมีการสวมชุดเกราะ โดยชุดเกราะส่วนใหญ่ของกลาดิอาเตอร์นะครับ จะป้องกันแค่บางจุด แค่ส่วนหัวกับแขนข้างที่ถืออาวุธ
ส่วนในเรื่องของอาวุธ กลาดิอาเตอร์ส่วนใหญ่ก็จะใช้ดาบกับโล่ อาวุธอื่นๆก็มีนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคน แต่ในกรณีที่สู้กับพวกสัตว์เสือ สิงโต ฮิปโป ก็จะใช้หอกยาว ระยะเวลาในการต่อสู้คู่หนึ่งใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ไม่ใช่มีแค่ต่อสู้แค่หนึ่งต่อหนึ่งอย่างเดียวนะครับ สอง สอง สาม สาม หรือสู้กันเยอะๆ และเหลือแต่คนสุดท้ายที่เป็นผู้ชนะก็มี ถ้าถามว่าการต่อสู้แต่ละครั้งต้องถึงตายหรือไม่ มันก็มีทั้งถึงตายและไม่ถึงตาย ถ้าอีกฝ่ายที่สู้ไม่ได้จะขอยอมแพ้ก่อนก็ได้ ถ้าฝ่ายที่กำลังปลิดชีพสงสาร เขาก็อาจจะไว้ชีวิตก็ได้ หรือในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าฝ่ายที่กำลังจะถูกปลิดชีพ จะขอความเมตตาจากผู้ที่มีอำนาจหรือผู้คุมเกม เขาก็จะชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว ซึ่งผู้คุมเกมก็มีตั้งแต่ข้าราชการจนถึงจักรพรรดิ ถ้าเขาชูนิ้วโป้งขึ้นก็จะรอด แต่ถ้าเขาชูนิ้วโป้งลงก็จะตาย ส่วนใหญ่ผู้คุมเกมก็จะฟังจากเสียงผู้เข้าชม
กลาดิอาเตอร์ที่ได้รับชัยชนะก็ได้รับเงินรางวัล เมื่อเขาสู้ชนะไปเรื่อยๆ เขาก็สะสมเงินรางวัลเนี่ยครับ เพื่อมาซื้ออิสรภาพให้แก่ตัวเองสำหรับเรื่องราวของกลาดิอาเตอร์ในวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าผมเล่าผิดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ